สบายดีตอน สายๆนะครับ2 โมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้ ขับรถเลาะหาที่กินข้าวตอนเช้านะครับ เส้นข้างหน้าไปสกลนะครับส่วนด้านหลังก็จะไปอุดรนะครับวันนี้เรามีภารกิจที่นี่อีก วันหนึ่งนะครับ ก็นู่นเลยนะครับเป้าหมายนะครับเอาง่ายๆเห็นแล้วนะครับ เป็นหมูปิ้งนะครับ เป็นหมูปิ้งแล้วก็ โอ้น่าจะไปเดินตลาดก่อนฝั่งโน้นเป็นตลาดนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินตลาดก่อนนะครับ เพราะว่า เห็นตลาดเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ โอเค ดับรถแล้วนะครับเราก็จะเดินไปตลาดต่อ ตรงนู้นนะครับเป็นตลาดไทยศิริไหม ไม่มั่นใจนะครับเดินไปดูก่อนนะครับ โย่ตลาดเริ่มวาย มันก็จะเป็นปิ้งย่างนะครับโอ้เยอะแยะเลย ข้าวเหนียวก็มีนึ่งใหม่ๆ มันก็จะเป็นตลาดขายพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็โอ้ อาหารเยอะเลยพี่น้อง เนี่ยครับ ปิ้งย่างปิ้งย่าง ข้างในนู้นก็มีอีกนะครับ ข้างในก็มีอีก แต่ว่าวันนี้เรามาสายกันนะครับมาสายกันมาก ก็เลยทำให้ ตรงนั้นก็จะเป็นพวกผักพวกอะไรนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราเล็งเป้าหมายไว้แล้วนะครับ นี่ ไม้เท่าไหร่ครับ
อย่างครับ
10 บาท10 20เอาข้าวเหนียว10 บาทครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเอานี่อีกไม้ก็ได้เป็น
จ้า
40
ครับ
โอ้อันนี้
เอาเลยค่ะอาจารย์
ย่างใหม่ๆเลยนะครับ
ยังครับเอาครับ โอ้ได้ทั้งคู่เลยล่ะ40ค่ะ จ้า
ครับ ได้แล้วอาหารเช้าของเรานะครับเป็น โอ้หมูแกงเนี่ยก็ น่ากินดิ ส่วนนี้แม่ค้าว่างเยอะเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันสายแล้วนะครับมันสายแล้ว เรามา ซื้อพวงมาลัย กันดีกว่า แม่ค้านี่พวงเท่าไหร่ครับ พวง20ขอบคุณครับ อันนี้ยิ่งน่ากิน อันนี้ยิ่งน่ากินเลยแต่ว่าเราซื้อแล้วนะครับ <coughs> เราก็ต้องเดินออกมุมนี้
แต่ข่อยบ่มี
ปลาทอด
เรื่องแม่กัน
โอเคพี่น้อง <coughs> ได้ของกินแล้วนะครับ รถเราก็จอดอยู่นู้นนะครับ ไปแล้วก็จะ กินข้าวกันนะครับ ใส่ในนี้ก่อน มีกาแฟด้วย กินกาแฟก่อนเดี๋ยว สักสายๆ เขาก็จะเสิร์ฟกาแฟแล้วนะครับเราไม่กินดีกว่านะครับ โอเคพี่น้อง โอ้กล้องจะสั่นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเดินแบบไอ้นั่นเลยนะครับ คราวนี้ก็ เราออกจากตลาดนะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปที่โรงแรม ที่เราจะไปฝึกอบรมนะครับ ข้างหน้าก็จะวิ่งเข้ามาสู่ตัวเมืองอุดรธานีนะครับแต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าตัวโรงแรมนะครับ ให้ชมบรรยากาศพี่น้อง